สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Olimo Channel นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงรีวิวน้องหมาน้องแมวนะครับ ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Olimo จนหายดีแล้วนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะไปดูกันนะครับ ผมขอให้ทุกๆคนนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ในเคสนี้ก็จะเป็นน้องแมวนะครับที่เป็นเชื้อรานะครับน้องก็จะเริ่มเป็นตั้งแต่ตรงท้องเนี่ยไล่ขึ้นไปใต้คอคือเป็นแนวยาวเลยนะครับ ถ้าอาการแบบนี้ก็จะรักษาได้หายไวรักษาไม่ยาก เพราะว่าเพิ่งเริ่มเป็นนะครับ เรามาดูรูปตามกันไปด้วยแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับ โดยในอาการของน้องแมวที่เป็นเชื้อราเคสนี้นะครับ ทุกคนจะดูเห็นได้เลยว่าเขาจะเริ่มเป็นวงๆนะครับ อาการก็จะเป็นวงแดงๆตามผิวนะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเชื้อราแมวเนี่ยอาการจะรุนแรงสามารถติดเจ้าของได้นะครับ เวลาติดเนี่ยเราก็จะคันผิวหนังแบบเป็นตามแขนตามข้อพับตามอะไรพวกนี้ก็ต้องระวังให้ดีแล้วก็รีบรักษานะครับ แล้วก็สำหรับ น้องแมวนะครับที่ขนยาวหรือว่าน้องหมาน้องแมวที่ขนยาวเนี่ยเราตัดขนสั้นไว้ก่อนจะดีมากเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราผสมแล้วเราพอกลงไปเนี่ยเขาก็จะโดนถึงผิวหนังน้องเลยนะครับ ตัวสมุนไพรของเรานะครับ มันจะลงไปถึงผิวแล้วก็จะหายไวนะครับ คราวนี้ถ้าน้องขนยาวแล้วเราพอกลงไปไม่โดนผิวหนังเนี่ยจะไม่หายนะครับ ผมเลยแนะนำว่าตัดขนสั้นไว้ก่อนดีกว่า ไม่ว่าจะตัดเองหรือจะให้ร้านตัดก็แล้วแต่สะดวกนะครับ แล้วในเคสไหนที่ไม่สะดวกตัดขนน้องนะครับ ผมแนะนำว่าใช้สมุนไพรของเราเนี่ยทาลงไปให้ถึงผิวหนังน้องให้ได้นะครับ พยายามกดขยี้ลงไปให้โดนเต็มๆนะครับ จะได้เห็นผลนะครับ ครับ และในเคสนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าน้องแมวเนี่ยขนยังไม่ยาวมากนะครับ ถ้าเรามองเห็นถึงผิวหนังแบบนี้ก็คือเราสามารถพอกได้เลยนะครับ เอาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในส่วนแรกนะครับ เราก็ต้องเตรียมตัวสมุนไพรก่อนนะครับ ที่เป็นตัวซองแบบนี้นะครับ จะมีตารางทางด้านหลังเนี่ยบอกไว้ละเอียดเลยนะครับ เราก็ใส่ไปตามนี้เลยนะครับ ดูน้ำหนักของสัตว์เลี้ยงเรานะครับ ตรงหัวตารางนะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ดูส่วนผสมทั้งหมดที่เราต้องใส่นะครับ ในเคสน้องแมวเคสนี้นะหนักไม่เกิน ห้ากิโล เราใส่ไปเลยนะครับ ครึ่งซองนะครับ ตัวซองนี้นะ ครึ่งซองนะครับ ตามด้วย น้ำมันมะพร้าว สองช้อนโต๊ะนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า สิบสอง ช้อนโต๊ะนะครับ ช้อนโต๊ะเนี่ยก็คือช้อนสั้นที่เราใช้ทานข้าวกันปกติเนี่ยครับ ก็คือช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตัวน้ำมันมะพร้าวเนี่ยจะเป็นแบบสกัดเย็นก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบปรุงอาหารก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ครับ แล้วเมื่อใส่ทุกอย่างครบแล้วนะครับ ก็คนให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมใส่น้ำเปล่าเด็ดขาดนะครับ ลูกค้าบางท่านชอบลืมใส่น้ำเปล่า คราวนี้ เนื้อมันจะออกมาข้นแล้วมันจะพอกไม่ติดนะครับเราต้องใส่น้ำเปล่าทุกครั้งใส่ให้ครบตามตารางนี้เลยเป๊ะๆนะครับเมื่อผสมเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาสมุนไพรเนี่ยพอกให้น้องทั่วตัวนะครับโดยเฉพาะจุดที่น้องเป็นนะครับพอกให้ทั่วเลยนะครับเอาให้ลงถึงหนังเลยนะครับคราวนี้ เราก็รอ สิบถึงสิบห้า นาทีโดยในระหว่างนี้ เราก็จะใส่ลำโพงหรือไม่ใส่ก็ได้ลำโพงกันเลียหรือที่เรียกว่าคอลล่านะครับก็แล้วแต่สะดวกถ้าน้องไม่เลียก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับครับแล้วถ้าลูกค้าถามว่าสมุนไพรของเรามันเลียไม่ได้เหรอมันอันตรายเหรอต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้อันตรายนะครับเพียงแต่ว่ารสชาติมันขมนะครับแล้วเวลาที่เราผสมเนี่ยเราใส่น้ำมันมะพร้าวไปด้วยนะครับเวลาเขาเลียเนี่ยมันก็จะไปติดอยู่ตรงคอนะครับมันจะขมมากเหมือนเวลาเรากินยายาหมอที่เป็นยาต้มสมัยก่อนนะครับพวกยาโบราณน่ะมันก็จะขมจนเราอ้วกแบบนั้นนะครับ ครับแล้วเมื่อรอจนครบ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วนะครับก็จับน้องอาบน้ำล้างออกด้วยแชมพูจากโอลิโมนะครับซึ่งเป็นสูตรอ่อนโยนนะครับอาบสักสองรอบก็พอนะครับโดยในระหว่างนี้ แนะนำว่าอย่าเพิ่งใช้แชมพูยาแล้วก็อย่าเพิ่งใช้แชมพูกำจัดเห็บหมัดนะครับเนื่องจากว่าผิวของน้องเนี่ยกำลังบอบบางนะครับก็ใช้อ่อนโยนไว้ก่อนเลยนะครับก็แนะนำเป็นแชมพูของโอลิโมนะครับ หลังจากเราอาบไปแล้วนะครับถ้ามีสีเหลืองติดอยู่เนี่ยลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลนะครับสีพวกนี้มันเกิดจากธรรมชาตินะครับมันจะเป็นพวกขมิ้นพวกนี้นะครับก็เดี๋ยวมันจะค่อยๆหลุดออกแล้วก็จางไปเองนะครับและเมื่อเราอาบน้ำสะอาดดีแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปที่สำคัญมากๆเลยก็คือการเช็ดตัวน้องและเป่าขนให้แห้งนะครับ แนะนำนะครับเช็ดหน้าพัดลมก็ได้นะครับหรือถ้าลูกค้ามีไดร์เป่าผมเนี่ยก็เป่าได้เลยนะครับเอาให้แห้งสนิทนะครับแล้วเมื่อน้องตัวแห้งดีแล้วนะครับตัวต่อไปที่ผมจะแนะนำให้ใช้นั่นก็คือ โอลิโมบาล์มนั่นเองนะครับ นี่นะครับตัวนี้นะ แนะนำว่าทาลงไปตามจุดที่น้องเป็นหนักๆแล้วก็เราเห็นชัดเนี่ยนะครับทาเป็นประจำได้เลยนะครับโดยการทาเนี่ยเราทาแค่วันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับโดยที่เราไม่ต้องล้างหรือเช็ดออกนะครับเจ้าตัวนี้ น้องสามารถเลียได้นะครับแต่ว่าก่อนจะเลียเนี่ยแนะนำว่าให้ตัวบาล์มเนี่ยซึมลงผิวหนังไปก่อนสัก ห้าถึงสิบ นาทีแล้วค่อยปล่อยน้องเลียนะครับไม่ต้องกังวลนะไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะครับอย่างในเคสนี้นะครับน้องแมวตัวนี้ก็ ใช้มาประมาณสี่สัปดาห์นะครับตอนนี้ ผิวน้องเรียกว่าหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแล้วก็ขนกลับมาสวยเป็นปกติแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูไล่ตั้งแต่น้องเป็นในครั้งแรกเลยนะครับในตอนแรกเลยนะครับก็จะไล่ให้ดูกันนะครับนี่จะเห็นได้เลยว่า ก่อนใช้นะผิวจะเป็นแบบนี้สะเก็ดรังแคแล้วก็เป็นแดงๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เริ่มใช้ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ลูกค้าสม่ำเสมอในการใช้สมุนไพรของเรามากๆเลยนะครับ ก็ทำต่อเนื่องอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับ จนครบ สี่ สัปดาห์ ตอนนี้น้องหายขนสวยมากนะครับ แล้วก็ไม่มีอาการคันแล้วนะครับ ครับ และที่ผมได้แนะนำไปนะครับ เราทำแบบนี้อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งจนกว่าจะหายนะครับ ต้องบอกเลยว่าสมุนไพรโอลิโมไม่ได้ใช้ครั้งเดียวแล้วหายเลยนะครับ สมุนไพรต้องใช้ความอดทนแล้วก็ระยะเวลานะครับ บางเคสก็จะหายไว บางเคสก็จะหายช้านะครับ ก็แล้วแต่สภาพผิวของน้องด้วย แล้วก็การอยู่อาศัยด้วยนะครับ หรือว่าเป็นมากเป็นน้อยยังไงนะครับผม ขอให้สม่ำเสมอในการทำเท่านั้นเองนะครับ ครับ และในคำว่าหายนะครับ ขนต้องกลับมาสวย และผิวก็เรียบเนียนเป็นปกติ เหมือนน้องหมาน้องแมวในตอนแรกก่อนที่จะเป็นนะครับ นั่นคือหายนะครับ ไม่ใช่ว่าบางท่านเห็นว่าใช้ไปแล้วครั้งสองครั้ง เออ น้องเริ่มดีขึ้นแล้วน่าจะหายแล้ว แบบนั้นยังเรียกว่ายังไม่หายนะครับ ก็ขอให้ใช้กันต่อเนื่องจนหายเลยนะครับ ครับ และขั้นตอนทั้งหมดก็มีเท่านี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ อาจจะพูดยาวนิดนึงนะ แต่ว่าผมอยากให้ทุกคนเข้าใจในการใช้สมุนไพรของเรานะครับ ครับ ก็จะมีลูกค้าบางท่านถามว่าหายแล้วหยุดใช้เลยหรือเปล่านะครับ ต้องบอกเลยว่า แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะครับ ก็จะมีเป็นสองกลุ่มเลย บางท่านหายแล้วก็หยุดใช้ แต่บางท่านหายแล้วก็ยังใช้ต่อนะครับ เพราะว่าอยากจะป้องกันด้วยแล้วก็บำรุงผิวหนังแล้วก็เส้นขนไปในตัวด้วยนะครับ ตัวนี้ถ้าลูกค้าจะสะดวกใช้ก็จะเป็นเดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ ก็จะช่วยบำรุงได้นะครับ ส่วนเจ้าตัวแชมพูนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าน้องที่เป็นโรคผิวหนังหรือไม่ได้เป็นโรคผิวหนังก็ใช้ได้ดีทั้งคู่เลยนะครับ เพราะว่าเป็นสูตรอ่อนโยนแล้วก็บำรุงผิวและเส้นขนด้วยนะครับ ตัวนี้ใช้แล้วขนน้องจะนุ่มมากแล้วก็หอมมากๆเลยนะครับ ลูกค้าหลายท่านติดใจนะครับ ส่วนเจ้าตัว Olimo Balm ของเรานะครับ นอกจากจะช่วยเรื่องโรคผิวหนังแล้วนะครับ ก็ยังช่วยในเรื่องของผิวแห้งนะครับ โดยเฉพาะฝ่าเท้าจมูกนะครับ หรือว่าข้อศอกนะครับ ตัวนี้ทาได้ดีมากๆนะครับ ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นมากๆเลยนะครับ ครับ และผลิตภัณฑ์ของ Olimo เราเนี่ยนะครับ ก็สามารถใช้ได้ทั้งน้องหมา น้องแมว น้องกระต่ายนะครับ ก็มีลูกค้าใช้แล้วหายเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะนำมาเป็นเคสรีวิวในเคสต่อๆไปด้วยนะครับ ครับ และทุกๆครั้งที่เราได้รับรีวิวจากลูกค้านะครับ ว่าหายแล้วน้องดีขึ้น เราก็จะดีใจกันมากๆนะครับ เพราะว่าเราก็อยากให้ทุกๆเคสเนี่ยหายเป็นปกติทุกเคสเลยนะครับ ครับ เพราะว่าเราก็อยากเห็นเขากลับมาร่าเริงนะครับ แล้วก็กินอิ่มนอนหลับสุขภาพดีนะครับ และผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับ ทุกรีวิวแล้วก็กำลังใจที่มอบให้กับ Olimo นะครับ Olimo เนี่ยขายมาได้ถึงทุกวันนี้เพราะการบอกต่อของลูกค้าทุกท่านนะครับ แล้วก็บอกต่อในสิ่งดีๆให้กันนะครับ ว่าใครมีปัญหายังไงก็แนะนำไปต้องขอขอบพระคุณมากเลยครับ สำหรับลูกค้าที่กำลังใช้ผลิตภัณฑ์ Olimo อยู่นะครับ ก็ขอให้ใช้ต่อเนื่องจนหายเลยนะครับ และใครที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับลองเปิดใจใช้ Olimo ดูนะครับครับ และสำหรับท่านที่สนใจต้องการจะสั่งซื้อสินค้านะครับ ผมก็จะใส่ ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ลูกค้าสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง ไลน์ นะครับ หรือลูกค้าเก่าอยากสั่งซื้อเลยก็ สั่งผ่าน Shopee Lazada ก็ได้ผมใส่รายละเอียดไว้หมดแล้วใต้คลิปนี้เลยนะครับ ขอแถมนิดนึงนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อผลิตภัณฑ์ของเราไปแล้วนะครับ เก็บรูปไว้ตั้งแต่ก่อนใช้นะครับ รูปรีวิวพวกนี้นะครับ ก่อนใช้ระหว่างใช้และหลังใช้จนหายแล้วนะครับ ส่งให้กับทางร้านนะครับ ผมมีของแถมเล็กๆน้อยๆจากทางร้านนะครับ มอบให้กับทุกๆเคสเลยนะครับ แทนคำขอบคุณครับ และสุดท้ายนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ